หัวข้อต่อไปที่จะมาอธิบายในวันนี้ก็คือเรื่องของการอ้างอิงบนพื้นโลก นะทีนี้ไอ้การอ้างอิงบนพื้นโลกคืออะไร นะครับแล้วก็โปรแกรม QGIS จะนำมาใช้งานเกี่ยวเรื่องของการอ้างอิงบนพื้นโลกเนี่ยนะพูดง่ายๆว่าจะใช้งาน QGIS ได้เนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องการอ้างอิงบนพื้นโลก นะแล้วก็เข้าใจคำที่นะที่ใช้คำว่า นะครับ coordinate นะ reference system ซึ่งอันนี้ เราจะต้องมีการกำหนดตัวนี้ฮะที่เรียกว่า ซี อาร์ เอส หรือ Coordinate Reference System นะเพราะนั้นเราไปดูความหมายของคำว่าการอ้างอิงบนพื้นโลกก่อน ว่าคืออะไร การอ้างอิงบนพื้นโลกก็หมายถึงกระบวนการอ้างอิงค่าพิกัดนะครับว่า นะของภาพนะฮะที่เป็นภาพเชิงเลขนะหรือที่เรียกว่า Digital Image เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายทางอากาศหรือภาพถ่ายจากดาวเทียม แล้วก็นะครับที่สำคัญก็คือแผนที่ภูมิประเทศเชิงเลขนะที่เรียกว่า Digital Topographic Map ตัวนี้ซึ่งปัจจุบันเราจะไม่ นะฮะ การที่เราใช้งานระบบภูมิศาสตร์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้แผนที่ภูมิประเทศเชิงเลขนะก็จะสะดวกขึ้น นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นภาพเชิงเลขที่เกิดจากการ capture หรือจับนะฮะภาพหน้าจอจับภาพมาจากโปรแกรมอื่นๆนะครับที่เขาใช้คำว่า capture นะครับ นะตรงนี้ก็ต้องมีการอ้างอิงนะต้องผ่านกระบวนการอ้างอิงบนพื้นโลกภาษาอังกฤษใช้คำว่า georeferencing ซึ่งโดยหลักๆก็คือเป็นการอ้างอิงตำแหน่งในภาพนะพิกเซลในภาพเนี่ยให้ตรงกับตำแหน่งบนพื้นโลก ซึ่งเรื่องนี้เราจะต้องมีความเข้าใจสองประเด็นด้วยกันก็คือระบบพิกัดกับ พื้นหลักฐาน ไปดูทีละเรื่องนะครับระบบพิกัดคืออะไร นะครับทีนี้ก่อนที่จะไปถึงสองเรื่องนั้นมันก็จะมีสิ่งว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วหรือว่าเราดำเนินการเกี่ยวกับการอ้างอิงแล้วเนี่ยสิ่งที่เรา ต้องทำการตรวจสอบก็คือก่อนที่ทำงานก็คือเราต้องมีดูว่ามันมีการอ้างอิงหรือไม่ เมื่อมีอ้างอิงแล้วเนี่ยนะฮะนะครับตรวจสอบแล้วว่ามีการอ้างอิงเนี่ย ก็ต้องตรวจสอบอีกว่ามันถูกต้องหรือเปล่า นะครับนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่เป็นไปได้ที่เราอ้างอิงเดียวกันเมื่อเราตรวจเช็คแล้วว่าเออแฟ้มภาพนี้ นะครับมันมีการอ้างอิงแล้วมาแบบเดียวกันอีกแฟ้มภาพหนึ่งพอเอามาซ้อนทับกันมันอาจจะไม่ไปทางเดียวกันก็ได้ไม่ซ้อนทับกันสนิทก็ได้อันนี้ก็ แสดงว่ามันมีความผิดพลาดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องรู้ด้วย ในโปรแกรม QGIS เนี่ยก็จะมีคำที่เกี่ยวข้องก็คือ นะครับเขาใช้คำว่า Coordinate Reference System อย่างที่กล่าวไปแล้วเมื่อตอนต้นว่า ตัวนี้ถ้าแปลเป็นไทยก็คือระบบนะฮะระบบ อ้างอิงพิกัดนะครับซึ่งอันนี้ นะครับก็ นะในอนาคตเนี่ยเราจะพูดครอบคลุมไปถึงข้อมูลเชิงพื้นที่ที่มีโครงสร้าง นะฮะการบันทึกแบบเชิงเส้นนะครับคำนี้มันจะกว้างกว่าคำว่า georeference นะครับเพราะว่า georeference เนี่ยพูดถึงเรื่องของการอ้างอิงนะแฟ้มข้อมูลภาพ นะว่าแต่ละพิกเซลจะให้ไปตรงตำแหน่งบนโลกยังไง แต่ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของครอบคลุมไปถึงข้อมูลที่เป็นเชิงพื้นที่ที่เป็นมีลักษณะเป็นโครงสร้างแบบเวกเตอร์ที่มีลักษณะเป็นจุด นะเส้นหรือว่ารูปหลายเหลี่ยมที่เอามาแทนลักษณะต่างๆที่ปรากฏอยู่บนพื้นโลกตรงนี้ ซึ่งจะใช้คำที่กว้างขึ้นไปก็จะใช้คำว่า Spatial Reference System นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวจะทำการ นะเรียนรู้ตรงนี้กันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ในการใช้งานนะครับในโปรแกรม QGIS เนี่ยนะครับ Coordinate Reference System หรือ ซี อาร์ เอส ที่ใช้เนี่ยเป็น ใช้ระบบโค้ดของนะฮะ อี พี เอส จี ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นองค์การสำรวจนะปิโตรเลียมนะครับ ซึ่งตรงนี้ นะครับก็จะ มีชื่อย่อมาจากคำว่า European นะฮะ Petroleum Survey Group ก็เป็นกลุ่มที่ทำการออกแบบนะฮะรหัสรหัสที่ใช้ในการเรียกชื่อ นะครับระบบนะฮะ อ้างอิงนะครับระบบอ้างอิงพิกัดค่าพิกัดเนี่ยนะครับขึ้นมา ครับซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องทำการเรียนรู้ด้วยนะครับว่า QGIS ใช้ระบบของ นะครับ อี พี เอส จี ว่าจะใช้ระบบพิกัดอะไรใช้พื้นหลักฐานอะไรใช้เลขรหัสอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเรียนรู้ต่อไป นะครับทีนี้ก็มาเรื่องแรกก็คือเรื่องของการนะครับเรื่องของระบบพิกัด โดยสรุปนะระบบพิกัดก็จะมีสองระบบด้วยกันคือระบบพิกัดภูมิศาสตร์นะครับชื่อภาษาอังกฤษใช้คำว่า Geographic Coordinate System ตรงนี้ต้องจำนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราไปใช้โปรแกรม QGIS เนี่ยเขาจะมีรายการตรงนี้อยู่ว่ามีนะครับ ตัว ซี อาร์ เอส หรือไอตัวนะครับระบบอ้างอิงพิกัดอะไรบ้าง นะครับกับอีกระบบหนึ่งก็คือระบบพิกัดกริด ใช้ภาษาอังกฤษนะครับว่า Projected Coordinate System นะถ้าชื่อทั่วไปก็ นะครับใช้คำว่า Cartesian นะครับ Coordinate System นะแต่เรารู้จักกันในนามนะ Projected Coordinate System เนี่ยก็จะใช้ในโปรแกรม จี ไอ เอส ทั่วๆไป ทีนี้สองระบบอ้างอิงพิกัดตัวนี้มีความแตกต่างกันนะครับโดยสรุปก็คือว่า เป็นการอ้างอิงตำแหน่งบนพื้นผิวถ้าเป็นระบบพิกัดภูมิศาสตร์จะเป็นการอ้างอิงตำแหน่งบนพื้นผิวที่เป็นทรงกลม นะครับซึ่งโลกเราไม่ใช่เป็นทรงกลมนะฮะปัจจุบันนี้เราปรับ นะครับเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่เรียกว่าทรงรีนะครับหรือกลมรี นะภาษาอังกฤษใช้คำว่า spheroid หรือ ellipsoid นะครับสองคำนี้ นะครับอันนี้คืออ้างอิงตำแหน่งบนพื้นผิวทรงกลมโดยมีค่าสมมุตินะฮะมีการสร้างแกนสมมุติเส้นโครงนะฮะแผนที่สมมุติขึ้นมาสองแนว คือแนวตั้ง แล้วก็แนวนอน นะครับทีนี้เวลาเราเรียกชื่อเนี่ยเราจะเรียกแนวนอนก่อนก็คือ latitude ก็คือเส้นแนวนอน สมมุตินะฮะเริ่มจากเส้นที่มีวงใหญ่ที่สุดตรงกึ่งกลางเส้นศูนย์สูตรตรงนี้ นะครับแล้วเมื่อเรานะฮะ ยืนอยู่ตรงกึ่งกลางโลกแล้วเรานะครับเล็งมุมขึ้นไปเนี่ยยกมุมเปลี่ยนมุมขึ้นไปตามนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเงย นะครับเงยขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้มุมก็จะเพิ่มขึ้นไปตามค่าแกน y เหนือใต้ นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นสมมุติที่เกิดจากการนะครับ สร้างนะเส้นวงกลมนะครับที่ตัดผ่านโลกนะครับตามมุมที่เรายกขึ้นมาจากเหนือขึ้น ไปจากจากบริเวณเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปยังเส้นขั้วโลกค่าก็จะเพิ่มขึ้นจาก นะครับเหนือใต้เพิ่มขึ้นหรือลงจากเหนือหรือใต้ อีกเส้นสมมุติหนึ่งเป็นเส้นสมมุติในแนวตั้งนะครับเป็นเส้นสมมุติที่ลากผ่านเส้นแรก นะลากผ่านที่เมืองกรีนิชนะครับประเทศอังกฤษนะครับอันนี้เป็นเส้นสมมุติที่นักวิทยาศาสตร์คนที่คิดค้นตัวนี้ก็สร้างขึ้นมาเส้นแรก ก็ถือเป็นเส้นศูนย์เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นวงกลมนะครับซึ่งทุกๆเส้นจะมีขนาดเท่ากันหมด นะครับเพียงแต่ว่ามุมมุมที่กวาดก็คือจะกวาดจากค่าศูนย์เนี่ยกวาดไปทางซ้ายหรือทางขวา ก็จะแบ่งออกซีกโลกออกเป็นสองซีกคือซีกตะวันตกแล้วก็ซีกตะวันออก นะครับถ้ากวาดไปทางขวามือ ของผู้ที่มองเข้าไปในแผนที่นี้ก็เป็นทางทิศตะวันออกถ้ากวาดไปทางซ้ายมือ อันนี้ก็ไปทางทิศตะวันตกเพราะฉะนั้นค่าก็จะวิ่งเนี่ยศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะตอนออกหรือตะวันตกอันนี้ก็ เป็นการเปลี่ยนค่าในแกนตะวันออกตะวันตกซึ่งถ้าเทียบกับระบบกริดก็คือเป็นการเปลี่ยนค่าในแกน x นั่นเอง นะอันนี้ก็คือการอ้างอิงตำแหน่งบนพื้นผิวทรงกลม นะข้อแตกต่างก็คือพื้นผิวทรงกลมเนี่ยเส้นสมมุติเนี่ยนะครับถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยมันจะขนานกันตลอดแต่ถ้าเส้นสมมุติในแนวตั้งเนี่ย มันจะลู่เข้าหาตรงบริเวณที่มันตำแหน่งที่มันเพิ่มขึ้นไป นะครับอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยเส้นสมมุตินี้มันจะลู่นะฮะเข้าหากัน นะครับแล้วไปตัดกันที่ขั้วโลก อันเนี้ยทำให้ลักษณะของเนี่ยกริดหรือตารางกริดมันมีรูปร่างที่ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ ตลอดเวลา จะแตกต่างกับกรณีที่เราทำนะฮะเรา เอาข้อมูลเนี่ยมาแผ่ให้กลายเป็นแผ่นพื้นโลกเนี่ยให้มาแผ่ให้เป็นพื้นผิวราบเรียบ นะแบนเป็นสองมิติ อันนี้ก็จะเป็นการอ้างอิงในระบบพิกัดที่เราเรียกว่าพิกัด กริดนะฮะก็เส้นสมมุติที่เป็นแนวตั้งแนวนอนเนี่ยก็จะขนานกันทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน นะครับอันนี้ก็มีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับในเรื่องของระบบพิกัดภูมิศาสตร์กับระบบพิกัดกริด นะทีนี้เราก็มาดูว่าในการที่เราจะทำให้ระบบพิกัดภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับกลายเป็นระบบพิกัดกริดก็จะมีนะครับคำอีกคำหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือคำว่า map projection นะฮะหรือการการฉายภาพ นะครับโลกโดยการที่สมมุติว่าเส้นโครงแผนที่เนี่ยที่เป็นเส้นสมมุติเรื่องของพิกัดนะที่เป็นเกิดจากเส้นสมมุติแนวตั้งแนวนอนที่เป็นเกิดจากพื้นผิวโค้งตรงนี้ เมื่อสมมุติว่านะมีนะครับ ไฟอยู่ตรงกลางแล้วเงาของเส้นสมมุตินี้จะมาตกบนบนฉากที่รับตัวนี้นี่ นะเป็นลักษณะแบบไหนซึ่งในในทฤษฎีเนี่ยก็จะต้องใช้สมการคณิตศาสตร์ในการที่จะจำลองรูปโลกขึ้นมาก่อน นะว่ารูปโลกมีมิติอย่างไรแล้วก็นะถ้ามันฉายนะฮะฉายออกมาหรือ projected ออกมามาตกกระทบที่ฉาก ทีนี้ก็ยังมีอีกว่าฉากที่จะเอามารับเนี่ยเป็นฉากแบบไหนขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ใช้งานค่าพิกัดนั้นๆอีกเพราะว่า เนื่องจากพื้นผิวโลกเป็นทรงโค้งและถ้าเรานะครับพื้นที่ที่เราทำการอ้างอิงตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณที่มีส่วนโค้งเนี่ยน้อยหรืออยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรตรงเนี้ยนะฉากที่นิยมเอามารับก็เป็นฉากที่เป็นรูปทรงกระบอก แต่ถ้าอยู่บริเวณขั้วโลกเนี่ย ฉากที่เอามารับนะก็จะเป็นฉากที่เป็นเป็นรูปกรวยทั้งนี้เหตุผลก็เพื่อที่ว่าเมื่อมีการฉายออกมาแล้วเนี่ยในรูปร่างของพื้นที่รูปร่างของอาณาบริเวณเนี่ยมันจะไม่เกิดความบิดเบี้ยวการที่จะคำนวณเรื่อง พื้นที่คำนวณทิศทางอะไรต่างๆก็จะไม่มีความผิดเพี้ยนไปนะฮะเป็นการลดค่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากการที่เราฉาย นะครับแผ่พื้นผิวที่เป็นทรงกลมรีเนี่ยออกมาเป็นพื้นผิวสองมิติราบเรียบอย่างเงี้ยก็เป็นการลดความคลาดเคลื่อน ก็เป็นเทคนิคทางคณิตศาสตร์นะครับนะเนี่ยเกี่ยวกับการแผนที่อันนี้ก็จะให้เรารู้ไว้ว่ามันมีคำนี้อยู่ว่า map projection ทีนี้มันมาเกี่ยวกับการใช้งานก็คือบ้านเรา นะครับหรือว่าระบบกริดที่นิยมที่สุดที่ใช้ก็คือก็จะเป็นระบบนะฮะบ้านเราที่ใช้ก็คือระบบที่เรียกว่า Universal Transverse Mercator ฉากที่เอามารับเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นฉากทรงกระบอกที่เป็นแนวตั้งแต่คำว่า transverse ก็คือการเป็นทรงกระบอกแนวนอน และรายละเอียดเองก็ยังมีอีกว่านะว่าเป็นทรงกระบอกเนี่ยบ้านเรามันเป็น Universal Transverse Mercator เนี่ยมันจะมีทรงกระบอก ที่เอามารับนะฮะเกิดความคลาดเคลื่อนความถูกต้องเนี่ยก็จะมีทฤษฎีมีอะไรพวกนี้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ในที่นี้ก็จะไม่ขอลงรายละเอียดสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ จากนั้นสิ่งอีกเรื่องนึงที่ต้องรู้ในเรื่องของระบบพิกัดกริดนะครับนะเรื่องของ Projected Coordinate System เนี่ย ก็ต้องรู้เรื่องของโซนด้วยเพราะว่าการแบ่งโซนเนี่ยโดยทั่วไปนะครับโลกก็จะถูกแบ่งนะฮะเมื่อมาแผ่ออกเป็นพิกัดนะฮะพิกัดกริดแล้วก็จะถูกแบ่งออกเป็นโซนทั้งหมดด้วยกันหกสิบโซนโดยแต่ละโซนเนี่ยนะครับก็คือโซนนี้ก็คือแถบ แถบเส้นสมมุติในแนวตั้งเนี่ย ก็จะมีความห่างกันนะครับทุกๆหกองศาเพราะฉะนั้นหกองศาตัวนี้เมื่อนะครับหกสิบโซนก็เท่ากับสามร้อยหกสิบองศา นะฮะไม่ได้มีการแบ่งเป็นตะวันออกตะวันตกนะครับ แต่สิ่งที่ที่จะแบ่งก็คือแบ่งออกเป็นโซนนับไปตั้งแต่โซนนะฮะหนึ่งไปจนถึงโซนนะฮะที่หกสิบ ในขณะเดียวกันนะครับทางแนวนอนก็ใช้เป็นเลขนะฮะ ใช้เป็นตัวอักษรแทนนะครับ ก็จะมีโซนอ่าเป็นแบบแนวนอนว่าเป็นสัญลักษณ์อ่าเป็นตัวอักษร ว่าอะไรบ้านเราก็จะตกอยู่ในโซนที่อยู่ใน ค่อมระหว่างสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบแปดนี่คือตรงนี้ประเทศไทย นะครับแล้วก็อยู่ในโซนที่เป็นแนวนอนที่ตรงนี้ก็คือ P กับ Q นะเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราต้องจำก็คือบ้านเรามันจะต้องนะอยู่ในโซนไหนแล้วก็บริเวณใดทำงานถ้าเราทำงานอยู่ที่บริเวณใดของประเทศมันจะต้องทำการอ้างอิงเป็นเป็นโซนใดถ้าเราใช้พิกัดกริดก็โดยส่วนใหญ่ บ้านเราก็จะเป็นโซนสิบเจ็ดนะครับทางภาคเหนือภาคกลางนะครับภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้เกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นเนี่ยรอยต่อตรงนี้ นะเช่นเดียวกันภาคอีสานถ้าเลยเลยเส้นแบ่งโซนตรงนี้ไปก็คือจังหวัดที่ค่อมอยู่ระหว่างโซนก็จะมีเลย หนองบัวลำพูนะฮะชัยภูมิอะไรต่างๆตามนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราทำงานอยู่ในบริเวณที่มันไม่ได้ก้ำกึ่งอะไรอย่างนี้ก็มีปัญหาเราก็ทำอยู่ในโซนสิบเจ็ดแต่เมื่อไหร่ก็ตาม นะครับถ้าเราทำงานอยู่บริเวณก้ำกึ่งตรงนี้นะเราต้องอ้างอิงระบบพิกัดกริด เราก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะอ้างอิงตำแหน่งนะฮะระบบพิกัดตรงนี้ให้เรานะพิกัดกริดของเราไปตกอยู่ในโซนไหน หลักการแนวคิดก็คงจะเป็นลักษณะสัดส่วนพื้นที่แล้วกันว่าถ้าพื้นที่ส่วนใดเนี่ย มันอยู่ในโซนสิบเจ็ดพื้นที่ส่วนที่ทำงานเนี่ยมันอยู่ในโซนสิบเจ็ดมากกว่าแล้วมีส่วนที่ค่อมไปทางสี่สิบแปดน้อยกว่าก็ให้ตัดสินใจเป็นโซนสิบเจ็ดแต่ถ้าเกิดพื้นที่ส่วนใหญ่ทำงานตกไปทางโซนสี่สิบแปดและมีบางส่วนที่ตกโซนสี่สิบเจ็ดก็ให้ตัดสินใจไปเป็นโซนสี่สิบแปด อันนี้ก็เป็นหลักการทั่วๆไปนะครับในการที่จะกำหนด นะโซนนะครับนะในกรณีที่มีการที่พื้นที่ทำงานนั้นคล่อมอยู่ระหว่างโซนสิบเจ็ดกับสิบแปดนะฮะถ้าเราใช้พิกัดกริด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของระบบพิกัดก็จะมีสองระบบโดยสรุปนะฮะก็คือระบบพิกัด ภูมิศาสตร์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Geographic Coordinate System กับระบบพิกัดกริดภาษาอังกฤษใช้คำว่า Projected Coordinate System ความแตกต่างก็คือเรื่องของพื้นผิวที่ใช้การอ้างอิงตำแหน่งว่าเป็น พื้นผิวที่เป็นทรงกลมรีหรือพื้นผิวที่เป็นแผ่นราบเรียบสองมิตินะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างเรื่องของระบบพิกัดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดสินใจ นะแนวคิดในการใช้งานก็คือว่าถ้าเป็นการทำงานในพื้นที่ที่เป็นภูมิภาคใหญ่ๆเช่นอาจจะเป็นทั้งภาคเหนือหรือ เหนืออีสานหรือทั้งประเทศอย่างเงี้ยเราอาจต้องตัดสินใจใช้ระบบพิกัดภูมิศาสตร์นะครับถ้ามีการทำงานนะเช่นทำแผนที่อะไรที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ทั้งประเทศหรือทั้งภูมิภาค นะครับแต่ถ้าเป็นแผนที่หรือการทำงานที่เป็นพื้นที่เล็กๆมันเป็นบางภูมิภาคเราก็ควรจะใช้ระบบพิกัดกริด นะฮะก็จะเป็นการที่ ทำให้ความละเอียดในการคำนวณตำแหน่งคำนวณ ขนาดพื้นที่ระยะทางอะไรเนี่ยก็จะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ นะ ทีนี้อีกเรื่องนึงนอกจากเรื่องของการนะครับเรื่องของระบบพิกัดแล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องว่านะครับ datum คำว่า datum หรือ geodetic datum ซึ่งคำว่า datum เนี่ยนะพื้นฐาน คำแปลนะมันหมายถึงมันคำแปลมันตามศัพท์นะฮะพจนานุกรมคือมูลฐานหรือระดับอ้างอิง นะส่วนคำที่ใช้ในวิชาแผนที่นะฮะก็คือพื้นหลักฐาน โดยสรุปนะฮะมันก็คือคำว่า datum เนี่ยมันคือระบบหรือวิธีการอ้างอิง นะครับแล้วก็กลุ่มของจุดอ้างอิงที่ใช้ในการคำนวณรูปทรงของโลกที่ใช้ในการอ้างอิงตำแหน่งทางราบแล้วก็ตำแหน่งความสูงนะทางความสูงนะครับก็คือแกน x y แกน z นะครับความสูงเนี่ยบนพื้นโลก ซึ่งอันนี้ก็นะครับมีวิธีการคำนวณในอดีตเนี่ยก็จะมีการสำรวจเรื่องรูปโลกต่างๆนะครับแล้วก็มีการเอามาคำนวณมาจำลองรูปโลกนะฮะกำหนดจุดกึ่งกลางของโลก นะครับแล้วเราจะอ้างอิงตรงบริเวณใดจะต้องมีการขยับจุดกึ่งกลางเพื่อจะให้การคำนวณเรื่องของตำแหน่งเรื่องของสัดส่วนของนะครับสิ่งต่างๆที่ปรากฏบนโลกมันมีความถูกต้องมากที่สุดอันนี้ก็เป็นเรื่องระบบ นะฮะอ้างอิงนะฮะก็คือเรื่องของ Datum พื้นหลักฐานในการอ้างอิงซึ่งประเทศไทยเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับ Datum อยู่ สอง ส่วนก็คือ Datum ที่เรียกว่า Indian นะฮะหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับหรือถ้าระบุไปก็ Indian Thailand หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แต่ในโปรแกรม QGIS ก็จะเขียนแค่ Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ นะแล้วก็อีกระบบหนึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นระบบที่นะฮะพื้นหลักฐานที่นิยมนะฮะนิยมใช้แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับใช้กันทั่วไปก็คือ นะครับอ่านออกเสียงว่า ดับเบิลยู จี เอส นะครับหนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ World Geodetic System นะครับซึ่งก็เกิดจากการที่มีการสำรวจมิติของโลกนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันว่านี้เป็นมิติในการสำรวจของโลกในโดยเฉพาะในแกน แกนที่อ้างอิงว่ารูปกลมรีนั้นมันมีความ นะฮะแกนในทางแนวตั้งแนวนอนมันมีระยะเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็จะเป็นการสำรวจในในช่วงนั้น นะครับในช่วงหนึ่งเก้าแปดสี่ ทีนี้เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยในก่อนที่จะเป็นปีหนึ่งเก้าแปดสี่ก็มีการทำแผนที่มาตั้งตั้งนานแล้วนะครับเป็นแผนที่ภูมิประเทศตั้งนานแล้วก็ยังใช้อ้างอิงพื้นหลักฐานไปที่ประเทศอินเดียอยู่ก็คืออ้างอิงตำแหน่งเรื่องของการสำรวจนะว่าพิกัดตรงตำแหน่งของโลกที่อยู่นะเลาะทั่วโลกที่มันยึดโยงกันเป็นโครงข่ายเนี่ยที่ประเทศอินเดียเราก็ถ่าย ค่าตำแหน่งตอนนั้นออกมาใช้งานประเทศไทยแล้วก็สร้างเป็นแผนที่ของ นะฮะแผนที่ประเทศนะนะที่ใช้ในการทหารต่างๆตั้งแต่ปี นะตอนนั้นหนึ่งเก้าเจ็ดห้าแล้วก็มันมีการปรับปรุงนะฮะเป็นระบบแผนที่ที่ใช้การอ้างอิงหรือใช้พื้นหลักฐานนะครับในระบบที่เป็น ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ นะนี่ก็จะทำให้ใหม่ขึ้นแล้วก็มีความนะถูกต้องมากยิ่งขึ้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้น อันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือ โดยสรุปนะฮะว่า นะครับ ระบบพิกัดมีกี่ระบบก็สรุปว่ามีสองระบบพิกัดภูมิศาสตร์กับพิกัดกริดส่วนนะฮะ Datum นะครับในบ้านเราก็จะมีสองระบบนะครับที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของการอ้างอิงตำแหน่งพื้นที่ที่ทำงานประเทศไทยก็มีระบบ สองระบบก็คือ Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า กับ ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ นะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องจำทีนี้ในการทำงานนะฮะในเชิงพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของแผนที่ภูมิประเทศ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ในอดีตซึ่งในอดีตเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็น แผนที่ที่มีลักษณะเป็น แผ่นภาพที่พิมพ์ออกมาเป็นกระดาษ นะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมัน นะฮะการใช้งานเนี่ยเป็นเชิงดิจิตอลหมดเป็นเชิงแฟ้มข้อมูลภาพทั้งหมดก็จะทำให้การทำงานมันสะดวกขึ้นในการนำเข้าแก้ไข ปรับปรุงความถูกต้องหรือการเอาไปประยุกต์ใช้งานต่างๆแต่เราก็ยังหนี ที่จะเอาแผนแผนแผนที่ภูมิประเทศมาใช้งานไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลนะครับที่ผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นการอ้างอิงแล้วมีความถูกต้องนะครับในระดับประเทศ นะฮะที่จะยึดโยงกลับมามันในการทำงานเกี่ยวกับ การนำเข้าการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราควรจะใช้แผนที่ภูมิประเทศเนี่ยเป็นแผนที่ฐานหรือที่เรียกว่า base map เพื่อเป็นการตรวจสอบยึดโยงว่านะค่าพิกัดต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในระบบภูมิศาสตร์หรือ ระบบพิกัดกริดเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่แล้วก็ ในการที่เราจะอ้างอิงนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าข้อมูลที่เรากำลังดำเนินการนะถ้าเป็นข้อมูลในอดีตนะเราจะตรวจสอบมันเราก็จะได้ต้องย้อนกลับมาที่แผนที่ที่เป็น นะครับแผนที่ตัวเก่าที่อ้างอิงอยู่บนพื้นหลักฐานตัวเก่าหรือถ้าเป็นปัจจุบันก็ต้องอ้างอิงไปที่แผนที่ภูมิประเทศที่เป็นระดับปัจจุบันซึ่งปัจจุบันนี้ เรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองลำดับชุดคำว่าลำดับชุดก็หมายถึงว่าใครมาก่อนมาหลังนะครับซึ่งเราก็จะมีลำดับชุดด้วยกันทั้งหมด นะสองลำดับชุดคือ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด กับ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด นี่ก็มาก่อน ทีนี้โดยสรุปก็จะเห็นว่าแผนที่ภูมิประเทศเนี่ยนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็น แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด เนี่ยเวลาที่ดูในแฟ้มข้อมูลภาพ หรือดูที่ดูที่ตัวแผนที่เนี่ยเราจะพบว่าในแผนที่เองแสดงระบบพิกัดไว้ทั้งพิกัดภูมิศาสตร์ แล้วก็พิกัดกริดนะครับนะแต่สิ่งที่มันมีความแตกต่างกันก็คือพื้นหลักฐานทางราบนะครับซึ่งเดี๋ยวในบทนะปฏิบัติการก็จะจะอธิบายให้เห็นว่าเราจะสังเกตตรงนี้ได้อย่างไรว่านะครับแผนที่ที่เป็น แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด กับ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด จะดูที่ตรงไหนถึงจะยืนยันว่ามันเป็นพื้นหลักฐานอะไรนะโดยสรุปนะครับ แผนที่ที่เป็นนะฮะ แผนที่วิเทศที่เป็น แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับก็มีทั้งพิกัดภูมิศาสตร์และก็พิกัดกริดเนี่ยก็จะเป็นพื้นหลักฐานอินเดียหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ในขณะที่แผนที่นะครับที่เป็นลำดับชุดใหม่ขึ้นมานะครับ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด นะครับซึ่งมีระบบพิกัดทั้งสองแสดงอยู่ในแผนที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือพื้นหลักฐานทางราบนะครับก็คือจะใช้ ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วในขณะเดียวกันนะฮะพื้นหลักฐานทางดิ่งเองก็อ้างอิงระดับน้ำทะเลที่แตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นจึงทำให้ ข้อมูลในเรื่องของความสูงของยอดเขาที่เป็นยอดเขาลูกเดียวกันเนี่ยก็ ก็จะมีค่าความสูงไม่เท่ากัน นะครับก็มีการปรับปรุงเพราะว่าเนื่องจากใช้จุดอ้างอิงที่เป็นค่าศูนย์ ศูนย์ของความ สูงเนี่ยนะครับไม่เท่ากันก็คือเห็นไหมว่าใช้พื้นหลักฐานคือหรือ datum หรือคำว่าอ้างอิงเนี่ยแตกต่างกันออกไป ก็เดี๋ยวในในบทปฏิบัติการก็จะให้ให้เห็นภาพตัวนี้ทีนึง ทีนี้ในการอ่านค่าพิกัดนะครับในแผนที่ภูมิประเทศนะครับถ้าที่เราจะอ่านเนี่ยนะครับโดยรวมเนี่ยเพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราจะอ่านถ้าเป็นพิกัดภูมิศาสตร์เนี่ย สิ่งที่เป็นเทคนิคหรือทริคที่ให้จำก็คือเราจะคุ้นเคยกับคำว่า latitude กับ longitude แต่เราอาจจะไม่รู้เลยว่าเวลาเราอ่านค่าพิกัดภูมิศาสตร์เนี่ยเราบอกค่า y ก่อน นะฮะค่า y ก็คือเหนือใต้ก่อน นะฮะแกนเหนือใต้ก่อนนะครับก็คือ latitude นะจากนั้นเราถึงจะอ่านค่าในแกนที่เป็นตะวันออกตะวันตกหรือก็คือโดยสรุปก็คือแกน x นะตามมา เพราะฉะนั้นนะตรงนี้ก็ต้องดูด้วยเพราะว่าสิ่งนี้เราจะต้องเข้าใจแล้วไม่สับสนเพราะเดี๋ยวตอนที่เราไปดูในไฟล์ข้อมูลแผนที่แล้วก็โปรแกรมจะแสดงค่าให้เราเห็นเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อโปรแกรมจะแสดง x y ก่อนเสมอ นะครับนะเพียงแต่เราต้องรู้ว่า x เนี่ยมันคือ longitude แล้ว y มันคือ latitude อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับถ้าเราอ้างอิงนะครับเป็นระบบพิกัดกริด ไอ้โทษทีเราอ้างอิงเป็นระบบพิกัดภูมิศาสตร์ นะครับส่วนถ้าเป็นระบบพิกัดกริดการอ่านค่าเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเมื่อเราเอาเมาส์เลื่อนไปเลื่อนมาในข้อมูลแผนที่ที่บริเวณใดก็ตามของประเทศเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือ x เนี่ยจะมีหกตำแหน่งแล้วก็ y จะมีเจ็ดตำแหน่งนะฮะยกเว้น อันนี้พูดถึงโซนสิบเจ็ดนะฮะถ้าเป็นโซนพื้นที่ส่วนใหญ่โซนสิบเจ็ดเนี่ย ยกเว้นนะฮะเลขแกน y เนี่ยจะมีนะฮะตำแหน่งหรือหกตำแหน่งในกรณีที่ลดลงไปเนี่ยทางจังหวัด นะฮะตั้งแต่พังงากับสุราษฎร์ตรงนี้พังงาสุราษฎร์ตรงนี้ลงไปเนี่ยก็จะเหลือหกตำแหน่ง y จะเหลือหกตำแหน่ง แล้วถ้าเมื่อไรก็ตามถ้าเรายังใช้โซนสิบเจ็ดอยู่เนี่ยแล้วเราเลื่อนไปทาง นะครับทางด้านขวามือเนี่ยนะครับค่า นะครับตัวแกน x ก็จะมีเพิ่มเป็นเจ็ดตำแหน่งได้แต่ปกติแล้วไม่เหตุการณ์นั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเราทำงานที่คอมเกี่ยวตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกกับเจ็ดหมดยกเว้นถ้าเราจะมาทำงานที่เลยโซนนี้ไปมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นโซนสี่สิบแปด ซึ่งก็จะมีหกกับเจ็ดอีกเหมือนกัน นะครับตำแหน่งอีกเหมือนกัน x เป็นหกตำแหน่ง y เป็นเจ็ดตำแหน่งเหมือนกัน ส่วนตรงบริเวณที่เป็นนราธิวาสตรงนี้นะครับก็จะเป็นหกนะ x เป็นหก y ก็เป็นหกตำแหน่งเหมือนกันอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้โซนสิบแปดตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เล็กมากโอกาสที่จะได้ใช้ตรงโซนนี้ก็น้อยพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ โดยทั่วไปก็จะเหลือหกกับหกนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการที่จะจำแล้วก็อ่านค่าพิกัดกิจเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเป็นการกรอกค่าในการอ้างอิงเราต้องมีการกรอกค่าเราต้องมีการอ่านค่าพวกนี้ด้วยก็จะต้องรู้หลักการตรงนี้เอาไว้เช่นเดียวกัน ครับอันนั้นก็เป็นทั้งหมดนะครับที่กล่าวถึงก่อนที่จะเข้าไปสู่ปฏิบัติการนะฮะว่า เราจะนะทำการอ้างอิงนะฮะว่าบนโลกนี้ นะครับมีนะตำแหน่งนะอยู่ตรงไหนตรงไหนให้ให้กับข้อมูลที่เป็นนะฮะข้อมูลเชิงพื้นที่ที่เอามาจัดเก็บในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่เราต้อง ทำความเข้าใจในเรื่องของการอ้างอิง ระบบพิกัด นะครับการอ้างอิงบนพื้นโลกนะฮะใช้คำว่าการอ้างอิงบนพื้นโลกนะ โอเคครับ